สวัสดีครับพบกับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code มาได้นะครับ หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยวมาชมพระกันนะครับ อองค์แรกนะครับจะเป็นพระสมเด็จนะฮะ นี่นะครับ ทรงมินี้อ่าแต่เนื้อคล้ายๆแบบนี้นะครับเนี่ยเคยเล่นเป็น วัดโพมาแล้วนะครับ นี่นะ บางพิมพ์ก็จะมียันตรงนี้นะครับ แต่องค์นี้ไม่มียันนะครับ ก็ <coughs> สภาพไม่มีหักซ่อมนะครับ เดี๋ยวปรับไฟใหม่ก่อน นี่ครับ เปิดอยู่ที่สองร้อยบาทนะครับตรงนี้นะครับ อ, องค์ต่อมานี่จะเป็น พิมพ์พระพุทธชินราชนะครับอันนี้เป็นพระแถวบ้านเกจิอาจารย์แถวบ้านนะครับด้านหลังจะเป็นอกเรานะครับ อันนี้จะเป็นของ หลวงพ่อพันธ์วัดบางสะพานนะครับ นี่นะ เป็นพระพุทธชินราชสามเหลี่ยมนะครับ หลังอกเรานะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ จะมีเนื้อผงแล้วก็มีเนื้อดินฮะ เนื้อดินท่าตะคงนะครับเขาว่าไว้อย่างนั้นนะ อันนี้จะเป็นเนื้อผงนะครับ รายละเอียดติดชัดนะครับ นี่เป็นเนื้อผงนะครับ ด้านหลังก็เป็นอกเรานะฮะ องค์นี้เปิดไว้ที่สองร้อยบาทนะครับ นี่นะเป็นพระเกจิอาจารย์แถวบ้านผมนี่นะ นี่ องค์ต่อมานี่จะเป็นพิมพ์พระพุทธราชเนื้อดินนะครับ เป็นเนื้อดินเผานะฮะ ผมว่าผมซูมอีกสักหน่อยนึงก่อนนะ นี่นะ พื้นนี้เนื้อดินดำนะ นี่นะเป็นพิมพ์พระพุทธชินราชนะครับ ครับ อ่าองค์นี้เอาไปหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับตรงนี้นะครับ นี่นะ อ่าองค์ต่อมานะครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์ขุนแผนจิ๋วนะครับ อันนี้ออกจะเนื้อชมพูนะครับ ชุบทองนะครับ อันนี้จะเป็นของหลวงพ่อแก้ววัด หลวงพ่อแก้วนะครับวัดละหารไร่นะครับ จัดสร้างนะครับ เป็นพิมพ์ขุนแผนจิ๋วนะครับ นี่นะ อ่าองค์นี้เปิดไว้ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทแล้วกันนะครับนี่นะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะ องค์ต่อมาเป็นพิมพ์พระรอดนะครับอันนี้เล่นหาเป็นเป็นหลวงปู่ศรีนะครับ นี่นะ ประมาณปีหนึ่งเจ็ดนะฮะ นี่ครับสภาพ ไม่มีหักซ่อมนะครับ อันนี้ก็ตามสภาพนะครับ นี่ครับ อองค์ต่อมาเป็นพิมพ์พระขุนแผนนะครับ นี่นะ อันนี้ คล้ายๆของหลวงพ่อจันทร์นะ วัดฉโลกล่ำนะครับ นี่นะครับ เป็นพระเนื้อผงนะครับเป็นพิมพ์ขุนแผนบ้านกลางนะครับ เป็นล้อพิมพ์นะครับ ล้อพิมพ์ขุนแผนนะครับ นี่นะฮะ คล้ายมีมวลสารด้วยนะครับมวลสารขาวๆเนี่ยนะเนี่ย นี่ครับ เต็มเลยนะครับ นี่นะ พิมพ์ขุนแผนนะครับเนื้อผงพุทธคุณนะครับ นี่ครับ อ่าองค์ต่อมานี่นะครับ อ่าจะเป็น อ่า หลวงปู่ทวดนะครับพิมพ์เม็ดแตงนะครับ รุ่นอ่า ทะเลซุงนะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับนี่นะปีศูนย์แปดนะครับ นี่นะ กระไหลเก่าเลยนะครับยังอยู่นะ นี่นะโอ้มีต่อโค้ดด้วยนะครับองค์นี้พิเศษนะครับ ต่อโค้ดหน้าไว้ด้วยนะครับ พิมพ์ทรงชัดนะครับ คมนะครับ นี่ น่าใช้มากนะครับหลวงปู่ทวดเนี่ย อ่าองค์นี้เปิดไว้ที่ เอาสองร้อยบาทนะครับองค์นี้นะครับสองร้อยบาทนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ คมๆเลยนะครับมีต่อโค้ดด้วยนะครับตรงนี้นะครับ นี่นะ อ่าองค์ต่อมานี่จะเป็น พระเนื้อดินพิมพ์ทรงครุฑนะครับอันนี้เป็นของวัดบางนมโคนะครับ ปีสามสามนะครับ รุ่นสู่มาตภูมินะครับ หลังยันเกาะเพชรนะครับอันนี้หลวงหลวงพ่อฤาษีเลี้ยงน้ำปลุกเสกนะครับ แล้วก็ผสมมวลสารเก่าของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับนี่นะ นี่ด้านด้านบนนะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับพิมพ์ทรงครุฑนะครับพิมพ์ทรงคมชัดนะครับ มี ความเก่านะครับ นี่นะฮะ เนื้อออกดำๆเทาๆนะครับ นี่นะวัดบางนมโคนะครับ รุ่นสู่มาตุภูมิปีสามสามนะครับ อ่าองค์นี้เปิดไว้ที่สองร้อยบาทนะครับองค์นี้นะครับ อุดผงเก่าหลวงพ่อปานนะครับ อ่าองค์ต่อมานี่เป็น อ่า พระสังกัจจายจันลอยนะครับเป็นเนื้อดินนะครับ เนื้อดินผสม อ่าคล้ายๆผงใบลานนะครับหรืออาจจะเป็นผงใบลานล้วนนะครับ นี่นะ เป็นของหลวงพ่อเต่านะครับ นี่นะ จันลอยนะครับ อ่าองค์นี้เปิดไว้ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับองค์นี้นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับไม่มีหักซ่อมนะครับองค์นี้นะครับ อ่าองค์นี้เป็นสมเด็จ อ่าสามชั้นนะครับอันนี้สามชั้นเทวดานะครับ อันนี้สภาพผิวเปิดนะครับก็สภาพใช้มานะครับ เป็นของหลวงปู่นาคนะครับอันนี้เป็นพิมพ์ทรงนิยมนะครับตรงนี้นะครับ เก่าถึงยุคเลยนะครับ แล้วก็จะมีอีกวัดหนึ่งก็คือจะเป็นของหลวงพ่อเต่าเหมือนกันนะวัดน้ำพุนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมว่าเป็นของหลวงปู่นาคนะครับ นี่สภาพผิวเปิดเลยนะครับ น่าใช้มากนะครับ อันนี้ผมดูเนื้อหาเลยนะพิจารณาเนื้อหาเลยนะผมว่าเป็นของหลวงปู่นาคนะครับ เดี๋ยวจะลงกล้องใหม่นะครับ ดูดิฮะ เพราะว่าผมมีองค์เทียบอยู่นะครับ นี่ครับ เป็นพิมพ์สามชั้นเทวดานะครับหลวงปู่นาคนะ อ่าองค์นี้เปิดไว้ที่สี่ร้อยบาทนะครับ ถ้าสมบูรณ์นี่เล่นหาเป็นพันเพราะมันเป็นเป็นพิมพ์นิยมนะครับ องค์นี้สี่ร้อยบาทนะครับไม่มีหักซ่อมนะครับแค่ผิวเปิดนะครับ องค์ต่อมานี่เป็นสมเด็จเนื้อผงใบลานนะครับ นี่ครับ ไม่มีหักซ่อมนะครับตรงนี้นะครับ องค์นี้เปิดไว้ที่สองร้อยบาทนะครับตรงนี้นะครับสองร้อยบาทนะครับ สภาพสวยไม่มีหักซ่อมนะครับ อันนี้เป็นคะแนนนะครับ นี่นะคะแนนจิ๋วองค์นี้เนื้อหาดีมากนะครับคะแนนตรงนี้นะครับ มีรอยแกะดูเนื้อด้วยนะครับผมจะลงกล้องให้ดูนะครับเนื้อมันมากเลยนะครับ นี่นะฮะดูสิครับ โอ้ยังกับสมเด็จวัดระฆังเลยนะครับ นี่นะดูที่ครับ นี่ครับ นี่มีรอยแกะดูเนื้อด้วยนะครับ คะแนนไม่ทราบที่นะครับตรงนี้นะครับโอ้แต่ว่าเนื้อจัดเลยนะฮะ นี่ครับโอ้โหเห็นไหมฮะ อ่าคะแนนตรงนี้เปิดไว้ที่สองร้อยบาทนะครับน่าใช้มากนะครับตรงนี้ นี่มันมากเลยนะครับเนื้อหา ครับ อองค์ต่อมานี่เป็น สมเด็จคะแนนนะครับอันนี้จะเป็นของหลวงพ่อกวยนะครับ นี่นะ เป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับ นี่ ตามสูตรเลยนะครับ เป็นพระเนื้อผงน้ำมันนะครับ องค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับอันนี้เปิดไปที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ คะแนนหลวงพ่อกวยนะครับ สภาพ ยังไม่คมค่อยคมเท่าไหร่นะครับ อ่าองค์ต่อมานี่เป็นสมเด็จนะครับ อันนี้จะเป็นสมเด็จสามชั้นนะครับ อันนี้ของวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับ วันนี้นะฮะ พิมพ์มีพิมพ์ตัวอย่างด้วยนะครับ แบบนี้นะฮะ ผสมมวลสารเก่านะครับ วัดบางขุนพรหมนะครับ เดี๋ยวผมจับกล้องใหม่ดีกว่านะฮะ นี่นะฮะ จะเห็นเม็ดมวลสารเก่านะครับ นี่นะขาวๆเนี่ยนะครับ สภาพสวยไม่มีหักซ่อมนะครับ ตรงนี้นะครับ จะเห็นเม็ดมวลสารเก่าเพียบเลยนะครับ อ่าองค์นี้เปิดไว้ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ วัดปราสาทบุญญาวาสนะครับ สภาพสวยนะครับ ไม่มีหักซ่อมนะครับ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ อ่าองค์ต่อมานี้จะเป็นหมูอันนี้สภาพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ หน้าแบบบินออกไปนะ จะเป็นกุวัดศรีเทพนะครับ อ่า เพชรบูรณ์นะครับ นี่นะ เสียดายนะครับ ยังจะเห็นร่องรอยนะครับ คราบกุนะฮะ เห็นไหมครับเนี่ย ตรงนี้หน้ากระเทาะออกไปนะครับ เปิดไว้ที่หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับวันนี้นะครับหนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับ อองค์สุดท้ายเป็นพระพิมพ์โคนสมอเนื้อดินนะครับตรงนี้นะครับ เป็นเนื้อดินนะจะเป็นเกจิอาจารย์นะครับ พิมพ์ทรงแบบนี้นะฮะ นี่ครับ ไม่มีหักซ่อมนะครับ องค์นี้เปิดไว้ที่สองร้อยบาทนะครับ องค์นี้นะครับ นี่นะ เป็นพระเกจิอาจารย์นะครับ สุดท้ายนี้ฝากช่องเลยนะครับ ช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับ สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ชอบพระองค์ไหนรายการใดนะครับ สามารถแคปหน้าจอส่งมาทางไลน์ได้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ